สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ ทุกคนนะจ๊ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะครับช่วงนี้พายุก็เข้าบ่อยเหลือเกินเนาะ ก็ดูแลตัวเองเมืองนอกก็คงจะในร้านไม้ผลิแล้วมั้งเห็นหาเห็ดหาอะไรกัน ก็ดูแลตัวเองนะครับรักษาสุขภาพให้ดี วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วมื้อสุดท้าย ที่การกินหมูป่า อาจจะมีมื้อใหม่อีกก็ได้นะแต่วันนี้มื้อสุดท้ายหมดแล้วครับลาบ โอเคครับสู้กันต่อไปครับผมยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกสุขเก็บไว้ในใจนะจ๊ะ นี่ก็นึ่งข้าวเหนียวกันครับ ก่อนจะเฮ็ดแนวกิน นี่ว่าจะเฮ็ด ลาบหมูป่าใส่ผักมะแขว่นนะครับโอ้ยังเลยเท่าไหร่ นี่สักหน่อย ข้าวเก่าข้ามปีครับมันก็ใช้เวลาเนี่ยครับ นี่ครับผม หลังจากนึ่งเขาแล้วครับวันนี้ก็ เฮ็ดเมนูสูตรเด็ดครู่เหมือนเดิมครับ ลาบหมูเถื่อนหรือหมูป่าเฮาเองนี่ครับ วัตถุดิบก็คือหมูเหมือนเดิมมันนี้เบิดแล้วครับสูตรสุดท้ายแล้วต่อไปกินเกลือครับ พริกสดลูกโดด ต้นหอมครับ ผักซี่ใส่ไว้ได้แพงบักทั่วไว้แก้ม ก็ที่ลาบใส่บักแควนครับบักแควนได้บักแควนมาจากภาคเหนือแล้วก็ที่ต้ม จืดน้ำไปสุดน้ำนะครับ กินกับข้าวเหนียวห่อนๆเหมือนเดิมครับมันนี้กรูเหมือนเดิม เฮ้ยโอเคครับ ลงมือ รวนน้ำสักหน่อย สูตรผมก็จะใส่น้ำไปก่อนนะครับแล้วก็ใบมะกรูดนิดหน่อย จริงๆมะแขวนนี่ก็หอมเลยครับ ไม่จำเป็นต้องใส่แต่ว่า สูตรเด็ดครับ เด็ดใบมะกรูดจุกลู่คือเอาครับสูตรแซ่บป้าผัว เมื่อต้องรอเดือดครับ ใส่สิ้นหมูลงไปรวนจุกลู่เหมือนเดิมใช้เวลา3 มื้อครับลาบ ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขหรือเศร้ามันเป็นอย่างไร ฉันยินดีเสมอว่าเธอพบทางเดินใหม่ แง่ห้องเพลงอีกแล้วแล้วก็ได้เมียเฒ่า โอ้รอสักครู่ครับ แก๊ส แหงว่ามีเงินเติมแก๊สอยู่ หาเงินซื้อทานนี่ครับไฟฝนตกน้ำท่วม ไฟว่าไร เดือดเลยครับ เราจะรวนๆสักหน่อย เพื่อนดูชิ้นสับนะครับเนื้อหมู ไม่ค่อยมีหมูชิ้นสับอันนี้ชุดสุดท้ายแล้วครับหมูป่าจุกกู้เลย เติมน้ำเทียงดองลงไปนิดหน่อย จวด พริกป่นพร้อมมะแขวนครับ ใส่ไป น้ำปลา3หยด 1 2 3 4แถม นี่เราจะใส่ความเปรี้ยวจากมะนาว มาเปรี้ยวหลายก็ใส่หลายนะครับเด้อ จิ้มเปลือกลงไปมันจะได้หอม มาร่วมเข้ากัน ผักใส่ที่หลัง มันยังหอม มันเฮ็ดให้ผักลวก เสียดายบ่มีเครื่องในครับ กรูๆเลย หอมมะแขว่นมากเลย ชอบจริง หอมลงไป นี่ครับ ผักกระแพง กินเนื้อนะครับ บ่ได้กินผัก ใส่ว่าแซ่บ ไว้หาหมอครับ ผู้พร้อมเสิร์ฟ เสิร์ฟครับ แซ่บโพด แซ่บโพด แซ่บกว่านี้ก็ร้านอาหารล่ะครับ แซ่บกระดอกกระเดี้ย เคาะสามครั้งจะมีโชค แม่นมีโชค ขี้ดินหล่นใส่หั่งมึงหยอด อยู่ในหม้อ หามึงเอ้ย เกือบมันขี้ดิน โอเคครับ เดี๋ยวกิน แม่นขี้ดินฟงใส่แล้ววะ กินกับดินเนี่ยครับ จั่งแซ่บ แตงกวาก็ต้องผ่านการกินมาแล้วครับ นี่ผ่านการกินมาเรียบร้อยครับ ถึงจะรสชาติ แล้วบ่เผ็ดกันนี่ครับ ลูกโดด มานะจ๊ะคุณหมอ ถึงห่วงใยกันนะครับ เพื่อนๆ ดูแลตัวเองให้ดี มีความสุข ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ เราเกิดมาไม่นานก็จากโลกนี้ไป โอเคครับผม